สวัสดีครับ ผมโอยัวะ เจ็ดสิบห้า เล่า คุย จิบชากาแฟเคลื่อนชีวิต กาแฟเพียงสองพยางค์ สูตรกาแฟตั้งแต่ยุคประมาณปี แปดสิบ โกลดี้อาราบิก้าเวียงพิง หรือโกลดี้แบล็กอาราบิก้าเวียงพิง กาแฟสีทองฟองละเอียดระเรียดปากแก้ว หอมเหมาะไม่ขมเข้ม คุณผู้หญิงชิมแล้วเม้มกลีบปาก สวยช่วยซับฟอง รับรองชายมองไม่เหลียวหลัง นั่นเป็นการโปรโมทกาแฟร้านกาแฟที่อยู่เชียงใหม่ที่ห้างกาดสวนแก้ว ซึ่งเป็นสูตรที่เขา พัฒนาขึ้นมาจากการที่เขาเป็นนักชงกาแฟมือทองร้านของเขาเอง กาแฟสูตรนี้มีที่มาเป็นตำนานเล่าขานที่ผมนำมาเล่า อารมณ์กาแฟมาทันทีครับ จากที่ปกติผมจะไม่ค่อยทานสูตรแบบนี้ โกลดี้แบ็คอาราบิก้าเวียงพิง เป็นเมนูพิเศษเฉพาะที่นี่ ดี้ก็เป็นคำที่ฮอตในยุคนั้น เขาก็เลยเอา ออกสูตรนี้มาใช้ชื่อนี้ เขาใช้กาแฟอาราบิก้าเกรดที่ดีที่สุด แก้วเล็กเท่ากับแก้วใส่กาแฟเอสเปรสโซ่นั่นแหละครับ ใส่นมสดใส่น้ำผึ้งเป่าร้อนจากท่อเครื่องส่งสตรีม พนักงานก็บอกว่าผู้หญิงจะสั่งมากมีขาประจำ ดมหอมกาแฟนมสดจิบแล้วก็ได้รสชาติที่มีอายผสมของรสชาติก็คือน้ำผึ้ง คำบรรยายเมนูมีส่วนของความอร่อยเกิดขึ้นที่ผมได้อ่าน เป็นศาสตร์และศิลป์ของนักปรุงกาแฟแต่ละคนแต่ละความชำนาญ กลายเป็นสภากาแฟในห้างสรรพสินค้ากาดสวนแก้วในยุคนั้น จิบกาแฟ โกดี้แบล็กอาราบิก้าเวียงพิง แล้ว คุยกันต่อเบรกสักครู่ครับ ส่องกินวันนี้นำคำว่าส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำดังมาจากภาคอีสานที่จริงมันก็ดังมาทั่วโลกเลยแหละครับ ตอนนี้กลายเป็นเศรษฐกิจโลกมาจาก ส้มตำที่ของเมืองไทยไปประกาศความอร่อย กลายเป็นส้มตำที่ทุกคนทั่วโลกรู้จัก คำว่าส้มตำนี่ปรุงให้เปรี้ยวลาวเรียกว่าตำบักฮุงมะละกอดิบฝานขูดเป็นเส้น ใส่ครกตำมะละกอก็จะมีมะเขือเทศลูกเล็กมะเขือสีดามะเขือเปราะมาเกือบทั้งเผ่าพันธุ์ของมะเขือแหละครับพริกสดหรือพริกแห้งก็ได้แต่พริกขี้หนูก็เผ็ดอีกหน่อยถ้าพริกกะเหรี่ยงแล้วก็แซ่บไปเลย บางตำนานก็เล่าว่าแหล่งที่มาบักฮุงเนี่ยมะละกอเนี่ยเป็นพืชที่มาจากอเมริกากลางคนสเปนโปรตุเกสก็นำไปปลูกบ้างก็เกิดผลเอาไปทำไปทานกันก็อาจจะไม่ทำส้มตำแบบเราอาจจะเอาไปทำเป็นเครื่องปรุงเครื่องเคียงอะไรก็ตามแต่ส่วนแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือต้นกรุงรัตนโกสินทร์นั่นแหละครับมีทูตฝรั่งเศสมาเยือนกรุงศรีอยุธยากินส้มตำมะละกอเลยกลายเป็นพืชที่มีชื่อดังสยามเมืองยิ้มเมืองไทยไปแล้วโอ้นี่คือความอร่อยที่มองดูเหมือนเป็นของคนลาวที่จริงมันก็ของคนไทยทั้งหมดแล้วล่ะครับ ครก จากสิบบาทถึงสามสิบบาทนำมาเล่าประวัติสิ่งที่ผมเห็นในตอนหลังเมื่อประมาณสิบห้าปีที่ผ่านมาส้มตำของยายอ้วนที่ผมเห็นอยู่ที่ปากซอยอ่อนนุชห้าสิบเลิกขายไปแล้วครับผมผ่านมาต้องจอดรถแวะเข้าไปซื้อสองครกนะครับอย่างน้อยส่งลูกเรียนจนจบเภสัชนี่คือความขยันขันแข็งอดทนของเอ่อคุณอ้วนมีเงินล้านซื้อตึกแถวเปิดร้านขายยาให้ลูกสาวที่กลับถิ่นเดิมไปแล้วคือภาคอีสานช่วยลูกขายยาแล้วครับไม่ตำส้มตำแล้วมีให้เห็นมาตลอดมากมายชีวิตจากทุนรอนจากการเก็บหอมรอมริบจากส้มตำครกนี้แหละครับสูตรตำปลาแดกแซ่บอีหลีผมโอยัวเจ็ดสิบห้ายอมรับได้ว่าขอแซ่บๆกับตำบักฮุงสกอนเด้อเบรกสักครู่ครับ